วันนี้เราจะมาทำโดนัทไส้แกงกะหรี่ที่ช่วงนี้คนฮิตกินกันค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง iJUSTreview กันอีกเช่นเคย อันดับแรกเราจะมาทำแป้งขนมปังกันค่ะ ซึ่งส่วนผสมจะมีดังนี้ ส่วนวิธีขั้นตอนในการทำแป้งขนมปังสามารถดูได้ในคลิปขนมปังโฮมเมดที่เราเคยลงไว้ก่อนหน้านี้แล้วค่ะ หลังจากที่นวดแป้งเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ให้พักแป้งไว้ประมาณ สามสิบ นาที โดยคว่ำกะละมังไว้บนโต๊ะปิดแป้งไว้ เพื่อให้แป้งคลายตัว ถัดมาเราจะมาทำตัวไส้แกงกะหรี่กันค่ะ นำเนื้ออกไก่หรือเนื้อหมูมาปรุงรสด้วยผงกะหรี่ ซอสโชยุ และ Kikkoman Aji-Mirin จากนั้นเตรียมมันฝรั่ง หัวหอมใหญ่ และแครอทมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆตามในคลิป หลังจากที่เตรียมวัตถุดิบทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ให้ใส่เนยลงในกระทะร้อน ถัดมาใส่หอมใหญ่ลงไปผัด นำเนื้อไก่หรือหมูที่เราหมักไว้ใส่ลงไป ตามด้วยแครอทผัดให้เข้ากัน จากนั้นนำมันฝรั่งใส่ลงไป ผัดจนเนื้อไก่สุก จากนั้นนำก้อนแกงกะหรี่ญี่ปุ่นมาใส่เพื่อเพิ่มความอร่อยให้กับไส้ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปด้านล่างนะคะ สำหรับยี่ห้อนี้อร่อยมากค่ะ ตามด้วยพริกไทย น้ำตาล เกลือ ผัดให้เข้ากัน จากนั้นเอาแป้งกวนไส้ผสมน้ำใส่ลงไป เพื่อเวลาทำไส้ในขนมปังมันจะได้จับตัวกันเป็นก้อน ผัดจนข้นแล้วพักไว้ให้เย็น จากนั้นนำไส้มาชั่ง สามสิบ กรัม ถัดมาเราจะมาประกอบตัวโดนัทกันค่ะ โดยนำแป้งที่เตรียมไว้ตอนแรกมาตัดแบ่งเป็นก้อน ก้อนละ สามสิบ กรัม จากนั้นนำมาคลึงให้เป็นก้อนกลมๆ จากนั้นนำแป้งมาคลึงให้บางตามในคลิป แล้วนำไส้ที่เราได้เตรียมไว้ตักใส่ลงบนแป้ง จากนั้นจับห่อทำตามในคลิป หลังจากทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นำเข้าตู้หมักแป้ง หรือใช้หม้อต้มน้ำร้อน วางตั้งไว้แล้วปิดห้อง เพราะแป้งต้องการความร้อนชื้น เมื่อเนื้อขนมปังขึ้นฟูได้ที่แล้ว ให้นำโดนัทมาชุบกับไข่ขาวผสมน้ำ ตามด้วยเกล็ดขนมปัง ตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อน ใส่โดนัทลงทอดจนเหลืองกรอบทั้งสองด้าน นำขึ้นจากน้ำมัน แล้วพักให้สะเด็ดน้ำมัน จะได้โดนัทไส้แกงกะหรี่ที่กรอบนุ่มใน รสชาติแกงกะหรี่เข้มข้นผสมผสานความอร่อยแบบที่ร้านดังๆทำค่ะ ยิ่งกินตอนร้อนๆอร่อยมากเลยค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนลองทำกันแล้วเป็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมกลับมาเล่าให้ฟังนะคะ สุดท้ายขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามกันถึงตอนนี้ ยังไงกดไลค์กดแชร์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ